ไทยนิวส์เอเชีย ครบถ้วนข่าวทั่วไทย
นางสาวฐิติลักษณ์ คำพา ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี มอบทุนการศึกษาปีที่ สิบห้า พร้อมมอบประกาศผลรางวัลสถานศึกษาคาร์บอนต่ำ ขับเคลื่อนการศึกษาและสิ่งแวดล้อมสู่ความยั่งยืน ก่อนเข้าพิธีการผู้ร่วมงานได้ร่วมแสดงความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่เสด็จสู่สวรรคาลัยด้วยการยืนสงบนิ่งเป็นเวลา เก้าสิบสาม วินาที กิจกรรมครั้งนี้จัดขึ้นโดยโรงงานบ้านโป่งราชบุรี ปีนี้มอบทุนการศึกษาจำนวน ห้าร้อยสิบ ทุน ทุนละ สองพัน บาท รวมมูลค่า หนึ่งล้านสองหมื่น บาท ให้แก่นักเรียนจาก ยี่สิบหก สถานศึกษาในพื้นที่ สิบสาม ตำบล ครอบคลุมเขตอำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี และตำบลบ้านยาง และอำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม โดยคัดเลือกนักเรียนที่มีความประพฤติดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ ส่งเสริมโอกาสทางการศึกษาอย่างยั่งยืน เดินหน้าสู่สถานศึกษาคาร์บอนต่ำ ร่วมสร้างสังคมลดโลกร้อน อีกทั้งมอบรางวัลให้แก่สถานศึกษาที่มีผลงานโดดเด่นในการดำเนินกิจการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก เพื่อส่งเสริมให้โรงเรียนในพื้นที่สามารถบริหารจัดการทรัพยากรอย่างรู้คุณค่า ลดขยะ ลดการใช้พลังงาน และบูรณาการการเรียนรู้กับสิ่งแวดล้อมในชีวิตประจำวันของนักเรียนอย่างสร้างสรรค์
ไทยนิวส์เอเชีย ครบถ้วนข่าวทั่วไทย กับดิฉัน เบญจมาศ อักษรวิทย์